ธุรกิจที่ไม่มีความเสี่ยง ถ้าคุณมีความรู้วงเล็บนะคะ ถ้าคุณมีความรู้ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ค่ะว่าโอ๊ยไม่มีธุรกิจอะไรบนโลกใบนี้หรอกที่ไม่มีความเสี่ยงบอกใช่ มันไม่มีธุรกิจอะไรที่ไม่มีความเสี่ยง แต่วันนี้คำว่าเสี่ยงของโค้ชเบลอะค่ะ ไม่ได้หมายความว่าทุกเคสจะไถ่ถอนนะคะ แต่คำว่าไม่เสี่ยงคือเงินลงทุนของคุณจะไม่หายไปไหนแน่นอน ถ้าคุณดูทรัพย์เป็น ถ้าวันนี้คุณทรัพย์มูลค่า1ล้านบาท คุณรับทรัพย์ไปในราคามูลค่าไม่เกิน 500,000 ไม่เกิน 500,000 เนี่ย สุดท้ายต่อให้งานนั้นเป็นงานจำนองนะคะทุกคน คุณก็สามารถฟ้องให้บังคับคดีแล้วก็ขายทอดตลาด ทรัพย์เนี้ยอาจจะขายได้มูลค่าล้านกว่าก็ได้ หรือจะขายได้ 7-8 แสนก็ได้ แต่สุดท้ายอะค่ะศาลเนี่ยจะบังคับเลยว่าเงินที่ได้มาเนี่ยจะต้องจ่ายคืนให้กับเจ้าหนี้ทุกบาททุกสตางค์รวมทั้งดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณดูทรัพย์เป็นนะคะ เงินทุนที่คุณลงไปทุกบาททุกสตางค์เนี่ยคุณจะได้คืนแน่นอน อยู่ที่ว่าจะได้ช้าหรือเร็ว